สวัสดีค่ะ พบกับ การกินเจตลอดชีวิตกับกุศลกรรมบทสิบ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ว่า วจีสี่นะคะ วจีสี่ วจีสี่นี่ก็คือการพูดสี่อย่าง คือหนึ่งพูดเท็จ สองส่อเสียด สาม พูดคำหยาบ แล้วก็สี่พูดเพ้อเจ้อนะคะ การเป็นคนเราอะนะคะชีวิตประจำวันเราก็ไม่ควรจะพูด ผิดบาปในสี่เรื่องนี้ พูด เท็จก็คือคำโกหกไม่ไม่จริง พูดส่อเสียดก็คือพูดยุยุแย่ให้แตกแยกนะคะเสี้ยมให้คนทะเลาะกัน นะคะพูดคำหยาบ พูดวาจาสามหาวนะคะ ซึ่งไม่ไม่น่าฟัง พูดเพ้อเจ้อก็พูดเรื่องที่แบบไม่เป็นจริงพูดเรื่องแบบไร้สาระ พูดผิด พูดผิดหลักความจริงพูดผิดกาลเวลาพูดผิดคนนะคะพูดผิดสถานที่คือพูดเพ้อเจ้อนะคะ ไม่เคารพ สถานที่ไม่เคารพบุคคลไม่เคารพตนเองนะคะ เท่าที่แอดมินสังเกตมาเนี่ยนะคนที่พูดเพ้อเจ้อเนี่ย แล้วก็พูดส่อเสียดยุแยให้แตกแยก คือพูดผิดทั้งสี่อย่างเนี่ย ในที่สุด ที่แอดมินเห็นมาก็คือมักจะเป็นคนที่สมองเสื่อม นะคะสมองเสื่อมหลงลืมจำตัวเองไม่ได้นะคะ อันนี้ในเรื่องการกินเจตลอดชีวิตอ่ะ เกี่ยวข้องกับ กุศลกรรมบทสิบข้อวจีสี่นี่ก็คือ เอ่อเราไม่พูด โกหก ไปพูดว่าสัตว์เป็นอาหารของคนนี่คือโกหกนะคะเพราะว่าสัตว์ไม่ได้เกิดเป็นอาหารของคนสัตว์เกิดมาตามแรงกรรมที่เขาได้สร้างไว้นะคะ แล้วพูดคำหยาบ ก็ ไปพูดดูถูกดูดูแคลนว่าสัตว์เนี่ยต่ำต้อยกับเราเกิดมาเป็นอาหารของเรานะต้องเอามาเลี้ยงชีวิตเราอันนี้คือการพูดคำหยาบนะคะไม่นึกถึงจิตใจสัตว์ว่าเขาจะคิดยังไงที่เราดูหมิ่นดูถูกเขา ตกต่ำขนาดที่ต้องมาเป็นอาหารของเรานะคะ พูดส่อเสียดนะส่อเสียดก็นินทาว่าร้ายสัตว์ สารพัดนะคะว่า สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเขาต้องมาเป็นอาหารของเราต้องมา ให้บำรุงร่างกายเราให้โปรตีนแก่เราอะไรในทำนองนี้นะคะแล้วก็ ก็บอกว่า กินสัตว์ไม่บาปแล้วนะคะคือพูดผิดพูดมันเป็นคำหยาบนะคะ คือเขาต้องกินเนื้อสัตว์เขาถึงจะมีแรงนะคะ ถ้าเขาไม่กินเนื้อสัตว์เขาไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะ พูดคำหยาบนะคะ กินผักก็ไม่มีแรงพูดเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อก็ ก็พูดถึงสัตว์เนี่ยว่าสัตว์เนี่ยเขาเกิดมาให้เรากินเป็นอาหารบำรุงเลี้ยงร่างกายของเรานะคะนี่เพ้อเจ้อไม่อยู่ในความจริง ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจว่าสัตว์เกิดมาเพราะแรงกรรมที่เขาสร้างไว้เป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันต่ำกว่ามนุษย์นะคะ ซึ่งคนเราไม่ควรจะ พูดจาแบบนี้นะคะ ไปไปทำ เหมือนกับว่า กดดันให้สัตว์เขาต่ำกว่ามนุษย์เยอะซึ่งโดยสภาพเนี่ยเขาต่ำอยู่แล้วไม่ต้องไปพูดหรอกค่ะนะคะหรือไม่ต้องคิดด้วย นั้นการกินเจตลอดชีวิตจึงทำให้เราเนี่ยปฏิบัติได้ในกุศลกรรมบทสิบข้อวจีสี่นะคะ คือพูดเรื่องจริงว่า สัตว์ไม่ได้เกิดไปเป็นอาหารของเราเกิดมาตามแรงกรรมเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะแล้วก็ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อ แล้วก็ ปฏิบัติในได้ในศีลข้อวจีสี่ในกุศลกรรมบทสิบนะคะ ก็หวังว่าทุกท่าน จะเข้าใจ ในหลักธรรมในข้อกุศลกรรมบทสิบข้อนี้แล้วก็ หมั่นพิจารณาทบทวนการอาหารการกินสมัยนะคะ ก็ถ้าเราไม่อยากมีหนี้กรรมเราก็อย่าสร้างหนี้กรรม ถ้าเราสร้างหนี้กรรมเราก็ต้องมีหนี้กรรมอยู่แล้วนะคะเรากินผิดบาปเราก็ต้องมีหนี้กรรมโลกนี้ไม่มีของฟรีนะคะก็ฝากไว้ข้อคิดในการกินเลือกกินอาหารที่เราไม่ต้องไปเกี่ยวบาปเกี่ยวกรรมกับชีวิตผู้อื่นนะคะก็สวัสดีค่ะ